Hi สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับ มาพบกับทุกท่านกับผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่นจากบริษัท MICHGA อีกแล้วนะครับสำหรับในตัวจอ Android ตรงรุ่นสำหรับ MICHGA ในวันนี้นะครับ เราจะนำเสนอเป็นจอสำหรับ Toyota Prius สองศูนย์ศูนย์เก้า ถึง สองศูนย์หนึ่งหก นะครับ เป็นรุ่นที่มีขนาด ซี ซี หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ แล้วก็ยังมีตัวเป็นเครื่องรถที่เป็นไฮบริดอีกด้วยนะครับ เป็นรถรุ่นแรก ๆ ที่เป็นไฮบริดถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่สุดยอดแล้วก็ลึกล้ำมากสำหรับในตัว Toyota Prius เนี่ยนะฮะก็จะมีวิทยุที่แตกต่างกันไปสำหรับในรุ่น หนึ่งจุดแปด Hatchback นะครับก็จะเป็นตัวหน้ากากคอนโซลจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็เกิดเป็นรุ่นที่เป็นรุ่น ที อาร์ ดี นะครับก็จะเป็นหน้ากากสำหรับในตัวจอจะเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้ครับเมื่อเราจะเปลี่ยนตัวรุ่น Toyota Prius ที อาร์ ดี เนี่ยเปลี่ยนวิทยุออกไปแล้ว เราจะต้องได้กรอบวิทยุที่เป็นสีบรอนซ์เงิน แล้วก็มีโครงสร้างเหมือนกับตัวช่องเดิมของรถทุกอย่างเลยนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะในตัวเนื้อจอของเขาเนี่ยนะฮะก็จะเป็นจอ ไอ พี เอส นะครับขนาด เก้า นิ้วนะครับถ้ารวมเฟรมด้านนอกนี้ด้วยก็ประมาณ สิบ นิ้วทีเดียว รวมทั้งตัวเฟรมพลาสติกสีบรอนซ์เงินชุดนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นสีด้านๆแล้วก็จะมีตัวโครงสร้างด้านหลังที่เป็นกิ๊บล็อกนะครับหนึ่งชุด สอง ชุดด้านบนนะครับซ้ายขวา สาม สี่ ครับด้านล่าง ห้า หก เจ็ด เจ็ด ชุดครับแล้วก็ตัวระหว่างเนื้อเฟรมกับตัวโครงสร้างพลาสติกเนี่ยก็จะมีชุดอลูมิเนียมยึดน็อตชุดนี้นะครับอีกฝั่งละ ห้า เซตนะครับแบบนี้น็อตห้าตัวพอดีนะครับเนื้อเฟรมของตัว Android เนี่ยก็จะเป็นสีเทาดำทีเดียวนะครับเป็นแบบนี้ครับในตัว Toyota Prius นะครับเมื่อเวลาเปลี่ยนเป็นจอ Android แล้วเราจะได้จอ Android ที่เป็นจอ ไอ พี เอส นะครับขนาด เก้า นิ้ว สามารถจะได้ ROM นะครับเริ่มต้นเป็นตัว Start นะครับที่ ROM ขนาด สามสิบสอง กิกนะฮะ หกสิบสี่ กิกหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกก็สามารถเลือกใช้นะครับแจ้งทางพนักงานได้ แล้วก็จะมี ROM นะครับรุ่นที่เริ่มต้นก็จะเป็น ROM สองกิกะไบต์นะครับสำหรับในเริ่มต้นนะครับแรมก็จะเป็นแรมขนาดสองกิกะไบต์นะครับแล้วก็เป็นสี่นะครับเป็นแปดว่า ซี พี ยู นะครับก็จะมี ซี พี ยู ตั้งแต่สี่ core นะครับรุ่นนี้รุ่น Start เริ่มต้นจะเป็นรุ่นสี่ core แบบ ที สาม แอล Plus นะครับแล้วก็อาจจะขยับไปถึงจอที่เรียก พี เอ็กซ์ หก นะครับที่เป็น ซี พี ยู สอง ชุด หรือว่าเป็น แปด core หรือเป็น แปด core แบบ Intel นะครับก็สามารถแจ้งทางพนักงานให้อัปเกรดเครื่องเป็นรุ่นที่ใหญ่ๆขึ้นไปได้นะครับสำหรับในรุ่นมาตรฐานเขานะฮะก็จะเป็นตัวที่สามารถจะเล่นหน้าจอ สอง จอพร้อมกันได้นะครับแบ่งครึ่งจอเลยเล่นทั้ง YouTube และ GOOGLEMAP งานไปพร้อมๆกันเลยนะครับแล้วก็ยังมีตัวแผนที่ Map แบบ GOOGLEMAP แล้วก็ YouTube มาที่หน้าเครื่องนะฮะเราสามารถจะดาวน์โหลดเพลงนะครับที่เป็นการสตรีมมิ่งเพลงแบบรุ่นใหม่นะครับอย่าง JOOX Music หรือว่าเป็น Spotify พวกนี้เมื่อเรานำมาแล้วเนี่ยเราก็โหลดมานะครับแชร์ Wi-Fi เปิดเพลงฟังได้สบายนะครับโหลดแอปพลิเคชันที่เรียกว่าทีวีออนไลน์ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นแอป Radio ออนไลน์นะครับฟังเพลงได้อย่างสบาย ในเครื่องนี้ก็ยังมี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มี High Power ขนาด ห้าสิบ วัตต์คูณสี่ มาอีกหนึ่งชุดอีกด้วย มาดูกันว่าภายในกล่องของตัว จอ Android Toyota Prius ที อาร์ ดี ตัวนี้จะมีอะไรกันบ้างติดตามผมมาครับสำหรับในตัวปลั๊กสำเร็จรูปของเขาเนี่ยฮะเมื่อเวลาเราเปลี่ยนแล้วเราไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟเดิมของรถเลยนะครับเราสามารถนำตัวปลั๊กชุดนี้เสียบเข้าที่ท้ายจอ Android ชุดนี้นะครับแล้วก็นำปลั๊กสำเร็จรูปด้านนี้นะฮะซึ่งสองชุดนี้นำมาต่อกันเข้าไปที่อย่างนี้นะฮะแล้วก็หัวปลั๊กด้านนี้อีกสองเซตก็คือหัวปลั๊กสำเร็จรูปของท้ายวิทยุ Toyota นะครับมาเสียบปั๊บปั๊บแค่นี้เองเครื่องนี้ก็สามารถจะสำแดงเดทนะครับจ่ายไฟออกมาจ่ายเสียงไปที่ลำโพงนะครับได้อย่างปกติเรียบร้อยเลยแต่ว่าเราได้เพิ่มออปชันที่เหนือกว่านั้นโดยเรามีชุดอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับในชุดสาย เอฟ เอ็ม นะครับหัว เอฟ เอ็ม ก็จะเป็นหัวสี่เหลี่ยมเราก็ทำให้เป็นหัววงกลมซะครับตามช่องทางเข้ามาตรฐาน Android แล้วก็จะมีชุดขยายความบันเทิงนะครับให้สูงสุดเหนือขีดจำกัดด้วยชุด Video In นะครับพร้อมกับชุดสาย Audio In หนึ่งชุดนะครับเอาไว้สำหรับนำซอสเสียงและภาพจากภายนอกเข้าไปที่จอนี้ได้อย่างเช่นทีวีดิจิตอลหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็ยังมีตัว เอ วี out นะครับสำหรับทีวีหัวหมอนนะครับแล้วก็ Audio out สำหรับตัวต่อกับพวก Power Amp นะครับสี่ Channel ไว้สำหรับขับลำโพงคู่หน้าคู่หลังให้เกิดเสียงไพเราะแล้วก็ดูคมยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะมี Sub out หนึ่งชุดสำหรับต่อกับพวก bass box หรือว่าตัว amp class D เพื่อต่อกับตัว sub ที่เราตีตู้เอาไว้นะฮะก็ดีมากเลยนะครับสำหรับในเครื่องของตัวจอ Android พวกนี้มี GOOGLEMAP แล้วแต่บางทีเราก็ไม่มีเน็ตนะครับเราจำเป็นจะต้องใช้ตัวแผนที่ออฟไลน์ก็โหลดแผนที่ออฟไลน์มาเก็บในเครื่องโดยสามารถทำงานร่วมกับเสา จี พี เอส แบบนี้ที่เราแถมมาให้ในเซตของเขานะครับก็สามารถต่อกับพวกตัวแผนที่ออฟไลน์ได้ทำงานได้สบายโดยไม่ต้องแชร์เน็ตเลยนอกจากนั้นจอ Android ของ MICHGA สำหรับ Toyota Prius ยังมีชุดกล้องถอยหลังนะครับให้เลือกนะครับอยู่สามแบบมีทั้งแบบเป็นกลมหัวตัดแบบนี้เป็นแบบปีกผีเสื้อแบบกลมแล้วก็ปีกผีเสื้อแบบเหลี่ยมพร้อมสายไฟที่มีความยาวขนาดห้าเมตรซึ่งก็จะนำมาต่อกับตัวช่องที่เป็นชุดปลั๊กกล้องอันนี้จะอยู่ที่ท้าย Android นะครับเมื่อนำปลั๊กทั้งสองอันเสียบเข้าด้วยกันนะครับเมื่อเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วเราจะได้ภาพที่เป็นภาพถอยหลังเพื่อความปลอดภัยอันนี้เราแถมมาให้กับเครื่องเลยสำหรับในความบันเทิงแบบดั้งเดิมที่เราใช้ก็อาจจะเป็นแผ่น ซี ดี นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยในเครื่องจอ Android พวกนี้นะฮะเราก็มีแอปพลิเคชันแบบที่เขาเรียกว่านำทางต่างๆนะฮะแล้วก็จะมีบลูทูธด้วยนะครับสามารถส่งเพลงผ่านมือถือแล้วว่าสามารถ connect ระหว่างมือถือกับเครื่องนี้แล้วก็นำทางแล้วก็ยังสามารถพูดคุยโทรศัพท์ได้แบบไม่ต้องยกสายขึ้นมาในตัวจอ Android ตัวนี้นะครับเราจะมีช่อง ยู เอส บี เข้านะครับซึ่งตอนนี้มี ยู เอส บี สอง ชุดนะครับสามารถเป็น ยู เอส บี in นะครับเราสามารถจะเซฟไฟล์ประเภท เอ็ม พี สาม นะครับใส่มาในรูป Flash Drive แบบนี้หรือว่า Hard Disk External ที่มีหัวเป็นช่อง ยู เอส บี แบบนี้เราสามารถดาวน์โหลดไฟล์เพลงที่เป็น เอ็ม พี สาม นะครับถ้าเล่นไฟล์ที่มีรายละเอียดมากกว่านี้เราอาจจะเรียกว่า lossless นะครับที่เป็นเรียกว่า FLAC หรือเพลงที่มีนามสกุลเรียกว่า Wave นะครับพวกนี้ก็มีรายละเอียดสูงสามารถนำมาเล่นในเครื่องจอ Android นี้ได้เช่นกันนะครับซึ่งก็ถือว่าอัปเกรดมากเหลือเกินนะครับถ้าเทียบกับตัววิทยุที่ติดมากับรถครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถจะเซฟไฟล์ประเภทที่เป็นวิดีโอนะครับใส่อยู่ในแฟลชไดรฟ์หรือว่าฮาร์ดดิสก์พวกนี้ได้เป็นไฟล์ที่มีขนาดตั้งแต่ สามร้อยหกสิบ พี ขึ้นไปเลยนะครับในนามสกุลที่ชื่อว่า เอ็ม พี สี่ นะครับ เอ็ม พี ห้า หรือว่า เอ วี ไอ หรือว่า เอ็ม เค วี ก็แล้วแต่ แล้วก็นำมาได้ในเครื่อง Android นี้ได้ แสนวิเศษเลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อตัว Hard Disk Player มาเล่นด้วยนะครับสำหรับในช่อง ยู เอส บี อีกหนึ่งชุดที่เราแถมมาให้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะขยายระบบเพิ่มออปชันได้ต่างๆนานา แต่วันนี้ผมอยู่กับตัวกล้อง Android หน้ารถอัจฉริยะนะครับ เอ็ม จี ศูนย์ศูนย์เก้า เป็นกล้อง Android นะครับจากบริษัท MICHGA ในกล้อง Android เขาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะหัวเขาจะเป็นกลมๆนะครับแบบนี้ฮะไม่มีความร้อนเลยนะครับเวลาเราอันนี้ติดกับกระจกนะฮะใส่ช่อง เอส ดี card ที่ตรงนี้นะฮะแล้วก็เปิดกล้องนะครับเดินสายผ่านเสา B ขึ้นมานะครับแล้วก็นำหัวปลั๊ก ยู เอส บี เนี่ยมาเสียบเข้าทางช่อง ยู เอส บี ของท้ายจอ Android ไม่ต้องไปตัดต่อสายท้ายไม่ต้องไปต่อหัวซื้ออะแดปเตอร์ ยู เอส บี มาใช้เลยนะครับเล่นกันแบบนี้ ในตัวกล้อง Android อัจฉริยะ เอ็ม จี ศูนย์ศูนย์เก้า เนี่ยก็จะเป็นกล้องที่สามารถทำงานได้อย่างลงตัวนะครับด้วยการทำงานผ่านแอปพลิเคชัน จะบอกวันเวลานะครับแล้วก็วันเดือนปีนะครับแล้วก็สถานที่เกิดเหตุบอกละติจูดลองติจูดในภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวที่บรรจุไว้ทันทีที่เกิดเหตุปุ๊บเรากดล็อกภาพวิดีโอชุดนั้นนะครับภาพวิดีโอชุดนั้นก็จะโดนล็อกเอาไว้ไม่โดนปิดทับลงไป แล้วก็ยังบอกถึงเส้นแบ่งถนนนะครับซึ่งเวลามีรถเข้ารถออกนะครับเราสามารถที่จะเกิดเสียงเตือนนะครับว่ามีรถเข้าออกอย่างฉุกเฉินหรือว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเลนฉุกเฉินก็จะเกิดเสียงเตือนเหมือนกับเราหลับในเงี้ยเสียงเตือนกลับไปที่วิทยุพร้อมกันนั้นภาพก็ยังบอกละติจูดลองติจูดอีกด้วยนะครับทำให้เราได้รับความปลอดภัยและความสะดวกนะครับในระยะยาวลองมาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ของเขาว่าอย่างละเอียดเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ดูว่าหลังจากติดตั้งแล้วเป็นยังไงกันบ้างติดตามผมมานะครับ ครับแล้วก็สำหรับในตัวจอ Android ตรงรุ่นสำหรับ Toyota Prius นะครับรุ่น ที อาร์ ดี รุ่นที่เป็นกรอบสีบรอนซ์เงินเนี่ยสำหรับท่านที่สนใจนะครับอยากจะซื้อไปเปลี่ยนแล้วก็อยากเพิ่มออปชันเพิ่มรายละเอียดก็สามารถโทรมาหา พี วัน ของเรานะครับได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ สี่ สาม สาม นะครับเยี่ยมชมเว็บไซต์เราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท CAR PRO MARKET ดอท คอม นะครับเข้าไปเป็นเพื่อนกับเราที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ พี โอ เอ็น อี วันนี้นะครับชอบวิดีโอของผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหรือกด subscribe หรือติดตามดูในชุดต่อๆไปนะครับถ้าเกิดต้องการซื้อสินค้าอาจจะเยี่ยมชมสาขาทั้ง ยี่สิบ จังหวัดทั่วประเทศไทยเป็นโชว์รูมใหญ่ทีเดียวนะครับ โชว์รูม พี วัน สำหรับวันนี้ผมเอโก้ลาก่อนกับผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่นจากบริษัท MICHGA สำหรับในตัว Toyota Prius ที อาร์ ดี รุ่นนี้ครับลาก่อนนะครับบ๊ายบายฮะ